สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลกับลูกค้า หน้างานเลยว่าลูกค้าอยากได้ทรงอะไร อยากได้อะไรบ้างนะครับ ให้เขาออเดอร์ให้เขาสั่ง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  นะครับ แล้วเราก็ประมวลผลว่า มันทำได้ไหม วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
น้องรักค่ะ
คุณนงรักมาจากดาวไหนครับ
ไอ้ประชาอุทิศจ้ะ
อยู่แถวทุ่งครุ
หาทุ่งคุ
ข้ามสะพานแขวนไปอีก
จ้ะ
นะครับ มาไกลมากเลย
<laughs> มาไกล
นะครับ ก็ดูดู YouTube ช่างใหญ่มานานหรือยังครับ
มันนานแล้ว
นะครับจนจะตัดผมเป็นแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ชอบหรือว่าดูเพื่อความบันเทิง
<laughs> ชอบมาชอบดู
อ๋อชอบดู
จ้ะเพราะว่าพี่สาวเคยเป็นช่างอยู่
อ๋อครับ
ก็เลยก็เลยอยากดูว่าวิธีตัดเป็นไง
ดู ครับครับแล้วเป็นไงบ้างอ่ะเห็นนะ
โอเคค่ะเห็นแล้วโอเคใช้ได้เลย
ใช้ได้ ใช้ไปซื้อกาแฟได้
<laughs>
วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมทรงอะไรให้ครับ
ให้ให้ช่างออกแบบให้ค่ะ
ให้ช่างออกแบบให้
จ้ะ
พอตัดเสร็จแล้วก็บ่นว่าสั้น
<laughs> ไม่เอาเอาตามใจช่างเลย <laughs> วันนี้
<laughs> ตามใจช่างเลย เอาตามใจออกแบบกันหน้างานเลยว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าดูดี
จ้ะ
ดูแลง่าย
จ้ะ
ได้ความทุย
จ้ะ
ความสั้นพอประมาณ
จ้ะ
ไม่ใช่ตัดไปแล้วเป็นแม่ชี ต้องไปเข้าวัดถือศีลอีก
<laughs>
ออกจากบ้านไม่ได้อีก ก็ คุยกับลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้ประมาณไหน เราจะเสนอส่งไปให้ลูกค้าแล้วกัน นะครับ ศีรษะนี้นะครับ เราตรวจสอบอันดับแรกนะครับ คุณสมบัติของกะโหลกศีรษะก่อนว่าเขามีความทุยหรือเปล่า ลูกค้าเนี่ยเขามีความทุยมาจากอะไร ทุ่งคุสะพานแขวนอะไรเนี่ยมาเลยมาเนี่ยมีคนทุยอยู่แล้ว เนื้อผมโอเคเลยนะได้เลย นะครับ ตรวจสอบได้แล้ว ทีนี้มาดูจุดอะไร จุดพวกขมับ มีใบหูหรือเปล่า หูแหว่งไหมนะครับ เนื้อผมมันเต็มไหมนะครับ ตรวจสอบดูดี นะคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ ผมดูแล้วนะครับว่าของเดิมเนี่ยเขาเป็นทรงลักษณะบ๊อบ ทัดหูนะ นะครับ ทีนี้ ทรงที่เราจะนำเสนอเขานะครับ ก็มีอยู่สองทรงให้เลือกก็คือจะเป็นบ๊อบ นะครับ เปิดหูครึ่งหนึ่งหรือ จะปิดหูสักเซนหนึ่งหรือจะปิดหูนะครับ ให้เห็นใบหูสักเซนหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็ยกเป็นทุยกลาง อันนี้คือบ๊อบ ทุยทัดหู ปิดหูหรือว่าเปิดหูก็ได้นิดนึง อีกทรงหนึ่งคือเป็นทรงทวิกกี้ นะครับ ก็คือจะตัด เปิดหูไปเลยครึ่งหนึ่ง ตัดเป็นทุยสูงไปเลย ลูกค้าเอาเป็นทวิกกี้ดีกว่าไหม
แล้วแต่ช่างเลยอ่ะ
นะเอาโอเคนะครับ
จ้ะ
ก็มาลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างหลังจากตัดเสร็จแล้ว before เราเห็นเรียบร้อย ทีนี้ เราก็จะอะไร ตัด advance ให้ชมเลยนะ จะได้รีบกลับบ้านไวๆมาไกลนะครับ ข้างหน้าเห็นไหมผมบริเวณข้างหน้ามันมันตั้งขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยตั้งขึ้นมาเพราะฉะนั้น ตัดออกไปเลย ประมาณนี้ ตัดตรงๆเลยนะ เหตุผลที่ตัดตรงๆเนื่องจากต้องอะไร รักษาเนื้อผมไว้ ถ้าตัดซิกแซกมันก็ยิ่งบางนะครับตัดไปเลย ตัดกระจึงเลย เป็นแก้วหน้ามาไปเลยแต่ไม่ต้องขนาดว่าสั้นมาก ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาอะไร ตัดเลย ยกผมขึ้นเลย แบ่งผม ให้เห็นกันชัดๆหน่อยหน้าหูหลังหู เราจะตัดให้ประมาณเปิดหูครึ่งหนึ่งก็ยกขึ้นมาเลยตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ผู้หญิงนะครับต้องมีจรนะ นะครับจะเสริมความหวาน ความลงตัวให้ลูกค้า
อืม
จรก็ไม่ต้องสั้นนะครับนะ
คือแบบกันหน้าให้ด้วยนะ
ยกขึ้น
แต่ว่าไอ้ตรง ตรงตรงนี้ไม่ต้อง
ปล่อยปล่อยปล่อยนิดนึง นะครับแล้วก็อะไร
แต่ว่าตรงตรงตรงนี้ก็ไม่ต้องกันแต่ว่า
แบ่งผมชั้นที่สองลงมานะครับยกผม
มันมีขนบริเวณตามหน้าแต่ว่าไอ้ตรง
สี่ห้าองศาก็พอ
ตรงนี้ไม่ต้องนะ
นะครับอย่ายกสูงนะผมสภาพนี้ให้ยกแค่
ไม่เป็นไร
สี่ห้าองศานะครับมันจะทำให้ผมดูหนาขึ้นนะถ้าเราไปยกเก้าสิบองศามันบางเกินนะครับ เนื้อผมลูกค้าจะหายไป นี่แหละเทคนิคเคล็ดลับ Secret Recipe นะครับ เคล็ดลับในการตัดซอยผมนะ จะทำยังไงให้ผมลูกค้ามีความทุย และเนื้อผมหนา พยายาม ยั้งมือตัวเองครับ ไม่ใช่ตัดขยี้อยู่นั่นนะ จะเอาให้สวยให้ได้มันไม่ได้นะ ดูหน้างานด้วย ใครบางคน เขาคือใครอ่ะต่อครับ ทีนี้นะครับผมจะยกผมนะครับ แบ่งผมเป็นอะไรลักษณะ เป็นตัว V นะครับหรือว่ามุมฉากลงนะ ผมไม่ผมจะไม่แบ่งผมด้วยกิฟนะผมเห็นทรงผมหมดแล้ว ผมก็จะยกตัดเลยนะครับด้านหลังชั้นที่หนึ่งผมยกเก้าสิบองศาเลย ยกขึ้นไปโน้มผมไปข้างหน้านิดนึงตัดซิกแซก ยกขึ้นไปเลย เก้าสิบองศา ชั้นที่สองยกขึ้นไปเลยเก้าสิบองศาอีก โน้มผมไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้ข้างหลังมันยาวมันจะได้ทิ้งโค้งทุยเนี่ย นะ ผมใช้อะไรใช้หวียกเลย นะครับ ชั้นที่อะไรชั้นที่สามก็ยกขึ้นไปเลย เก้าสิบองศาเหมือนกันโน้มผมมาข้างหน้า โน้มไปข้างหน้านู่นนะครับ นะ เพื่ออะไรเพื่อให้ข้างหลังมันยาว นะครับ ตรงนี้ผมบิดตัวมันย้อนใช่ไหม เราก็จะตัดมันสั้นลงไปประมาณ กลางใบหูเลย ล็อกไว้แล้วตัดพอยเลย Point cutting point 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 มันกระเดิดเนี่ยมันบิดตัว ค่อยๆชุนมันออกนะ ค่อยๆชุนมันออก ทำทีละชั้น ถ้าไปทำตัดทีเดียวให้มันบางไม่ได้ มันกระด้างเกินค่อยๆทำ ค่อยๆแต่งให้มันซอฟต์นะพอยพอยพอย ชั้นที่หนึ่งยกขึ้นไปเลย เก้าสิบองศาตัดซิกแซกออก แล้วก็พอย ท้ายทอยตรงนี้ผมจะให้มันสั้นหน่อย ถ้ายาวเราชอบเป็นเป็ดทุกทีเลย ไก่ย่างห้าดาวไม่เป็น พอยนิดนึงประมาณนี้พอแล้วสวยแล้ว นะครับอย่างนี้ก็ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศาซิกแซกไล่ขึ้นไปเลย ตัดไล่ขึ้นไปเรื่อย ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ขึ้นมา เนี่ย พอย พอยพอยพอย พอย งานกรรไกรร้อยเปอร์เซ็นต์ handmade ลุยไปเรื่อยๆตัดจนนิ้วล็อกเมื่อไรค่อยเลิก หรือไม่ก็ตายพร้อมกับกรรไกรไปเลยก็ได้ ระหว่างตัดอยู่อาจจะหายใจไม่ได้ก็ตายไปเลยอย่างเงี้ย สำหรับงานศิลปินนะ พูดแล้วน่ากลัวไหมลูกค้า
ไม่
ไอ้ช่างใหญ่โม้หน่อย เห็นไหมเนี่ย ฝั่งที่อะไร ตัดเสร็จแล้วนะฝั่งด้านขวากับฝั่งที่ยังไม่ตัดลกๆนะ ให้เห็นจะๆไปเลยนะครับผมจะตัดทีละฝั่งให้มันเสร็จเลยนะ ต้องการให้เห็นความต่าง นะครับ ช่างบางท่านนะครับก็จะมีการเป่าผมใดเลยให้เสร็จไปข้างเลยตัดให้เสร็จทีละข้างมันก็ดึงได้ นะ นะสังเกตไหมว่าช่างใหญ่จะขึ้นทรงอะไร ด้านข้างนะครับ แล้วก็มาต่อเนื่องด้านด้านหลังใบหูด้านขวา แล้วมาด้านซ้าย ค่อยๆตัดทั้งหมดสี่จุดนะจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่แค่นี้เองนะครับ อ๋อต่อเลยครับ แบ่งผมอะไรเป็นมุมฉากลงนะครับเห็นไหม เราจะตัดในความยาวประมาณนี้ฮะ เอาหวีช้อนขึ้นนะครับเห็นไหม แล้วก็โน้มผมมาข้างหน้าตัดซิกแซกนะ ตัดซิกแซก ค่อยๆ ค่อยๆมาแล้วก็อะไร point cutting point เราเห็นเส้นขอบทรงอยู่ระดับไหนกลางใบหูใช่ไหม เราตัด advance แต่ตัดไม่รีบไม่รีบตัดค่อยๆตัดแบบ advance เร็วแบ่งผมสามชั้นตัดเลยเห็นไหม ช้อนผมขึ้น ช่อที่สองโน้มไปข้างหน้า เพื่อให้ข้างหลังมันยาว มันเป็นเทคนิคนะ ชั้นที่สามลากลงมาเลย ช้อนขึ้น โน้มไปข้างหน้าตัด ตัด ตรงนี้หนาก็ไล่ไปเลย มาละเอาละทีนี้เราจะตัดอะไร จุดสุดท้ายคือจุดที่สี่ แบ่งผมมาเลยข้างหน้าเนี่ย ก็อากะกลางใบหู เอาหวีช้อนขึ้นตัดซิกแซก คอย cutting ตัดไปนะ มันยังยาวอยู่ก็ตัดอีกขึ้นไปอีกนิดนึงขยับไปหน่อย ตัดซิกแซกแล้วก็อะไรตัดตรงช่วยขอบทรงชัด point cutting ระวังหูลูกค้า เอ ชั้นที่อะไรชั้นที่สองเอาหวีช้อนขึ้นตัด มันหนาไปใช่ไหม deep cutting เข้าไป ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองทำไปเรื่อยๆ soft ได้ดั่งใจหยุดตัด มาชั้นที่สามยกขึ้น ด้านข้างยกแค่สี่สิบห้าองศาก็โทษครับยกแค่สี่สิบห้าองศาก็พอนะ นะ เพราะว่าด้านข้างผมมีน้อยเนื่องจากมีพื้นที่ของหู นะครับ นะ หวีลงมาเลยศูนย์องศาโน้มมาข้างหน้า ตัด connect เชื่อมกับระหว่างจรกับอะไร หน้าม้าตัดไปเลยตรงๆไปเลย นะนี่หวีล็อกไว้ โน้มไปข้างหน้า แล้วก็ตัดซะ ที หนานิดนึงก็ half scissor ออก เบาๆใช้กรรไกรที่คมและนุ่ม ลูกค้าจะไม่รู้สึกเจ็บนะ เจ็บปวดนะ เจ็บปวดลูกค้าก็วิ่งหนีนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการความนุ่มนวล นะ พอยพอยพอย ตรวจสอบจรซ้ายขวาเท่ากันไหมดึงดู เอา ซ้ายขวาเท่ากันแล้ว ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วนี้เราก็จะอะไร เป็นการเช็คข้างบนแล้วกันนะครับผมส่วนบนนะ ลูกศิษย์ช่างใหญ่ตัดผมทรงนี้นะครับ ได้เงินไปสร้างบ้านนะเป็นแสนนะ นักเรียนช่างผู้ชายนะจบใหม่นะ นี่เห็นไหมทรงทวิกกี้ ตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย กระเทยเกย์ดี้ตัดได้หมด ทรงยอดนิยมดาราเกาหลีก็ตัดทรงนี้กันเยอะ ทรงนี้ก็โด่งดังมาแล้วครับ ยุคซิตี้ รู้สึกเป็นไงไหมครับตัดได้แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเบาไหม
เบา
รู้สึกว่าจะรวยขึ้นนะดูจากตุ้มหูเพชร
เบา
<laughs> เราสบาย
จ้ะเบาสบาย
เดี๋ยวคุณคุณคุณ ผู้ติดตามนี่ออกสื่อได้ไหมผมจะสัมภาษณ์ความรู้สึกเขาหน่อยว่าเขาเห็นเป็นไงบ้างเนี่ย
ได้ไหม ได้
โอเคโอเคเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้เสร็จเป็น เรื่องๆก่อนให้เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะถามผู้ติดตามหน่อยว่า
โคตร
ทรงผมคุณถามคนนอกต้องถามคนนอก ต้อง รัฐมนตรียังมีรัฐมนตรีคนนอกเลย นะ นะ ต้องถามสายตาประชาชนนะที่มาด้วยกันนะ อาฉีดน้ำหน่อยนะครับเราจะได้อะไร จับผมได้อยู่หน่อยนิดนึง ถ้ามันแห้งมากก็จับไม่อยู่อ่ะบี ครับ แบ่งผมเป็นอะไรฮอตชูเกือกม้านะครับ หรือเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะครับตรงนี้นะ อย่าไปเรียกมากก่อนมากความนะเอาง่ายๆคีบนะ โน้มผมไปข้างหน้านะครับความยาวเท่าไหร่สี่นิ้วตัดตรงๆเลยครับ ทำไมต้องโน้มไปเพราะต้องการให้ช่อที่สี่นะครับมันทิ้งโค้งยาวนะ เห็นไหม ทีนี้ก็อะไร แบ่งนะครับไกด์ไลน์ลงมา ข้างหลังเนี่ย ยกขึ้นมาครับ ตัดตรงๆเลยเนี่ย นะ ความยาวต้องมีเท่าไหร่ สี่นิ้วครึ่งกับห้านิ้วนะครับมันถึงจะทิ้งโค้ง ทุยนะครับไปถึงทุ่งคุนะ
ไม่
ถนนประชาอุทิศนะ
แต่ว่าเวลาผมเซ็ตเสยมันก็จะ
เนี่ย
เราก็จะตัดแต่ว่าถ้าเกิดมันไปเหวี่ยงเราก็ต้องเหวี่ยงเอา
แถวที่หนึ่งตัด
ไม่งั้น
ตรงๆแถวที่สองอะไร โน้มไปข้างหน้าตรงๆแถวที่สามตัดตรงๆแถวที่สี่ ตรงตรง center ข้ามเลยแถวที่ห้า แถวที่หกนะ โน้มไปข้างหน้าตรงตรง ตัดตรงตรงตัดแบบ clean cut ตรงตรง
โกนก็สวยไม่โกนก็สวย
แค่นี้พอ
ก็ประมาณนี้มันจะ
ต้องเบรกนะครับความสวยต้องเบรก จำลองนะครับว่าลูกค้าไปยืนอยู่หน้าบ้าน เอาให้ลมแรงๆมันเป่าไปเลย มันจะสวยไหม ก็นี่ไง ไม่ใดก็ทุย ไม่ใดก็สวย ไม่ต้องเข้าร้านเสริมสวยครับสามเดือนสบายๆ จะออกงานทีค่อยไปเซ็ตค่อยไปได นะครับมาตรวจสอบดู นะครับพับหูมาข้างหน้าครับ แล้วก็หวีกระชากเส้นผมลงมาแล้วก็ตัดเห็นไหมส่วนเกินอยู่สามเส้นตัด ที่มันไปซ่อนอยู่อะไรหลังใบหูเนี่ย นะพยายามตัดทุกเส้นนะ นะครับเก็บให้ละเอียดนะเราอยากจะตัดผมแบบมืออาชีพอยากจะตัดผม ได้ราคานะ องค์ประกอบรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไร ไฟหน้าร้านไฟหมุนความสะอาด บรรยากาศความเย็น การบริการ พบปะลูกค้า ห้าวินาทีแรกจะต้องทำยังไง เราต้องมีการสวัสดีลูกค้าทักทาย นะ ต้องมีพื้นที่จอดรถนะ ต้องมีการจองคิว เป็นเรื่องเป็นราว มันจะทำงานง่ายขึ้นนะ ทีนี้ โอเค ถ้าเราไปสไลด์บางมากไม่ได้นะ เพราะหน้าผากไอ้จุดขมับลูกค้าลึกนะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เนื้อผมที่อยู่ ที่เรา ไว้ด้านหน้าเนี่ยพาง เผื่อลมปลิวไปข้างหน้าปั๊บมันก็จะไปปิดขมับลูกค้าพอดีเลย ถ้าเราไปสไลด์บางมาเอาไม่มีผมให้ได้สายไปอีก มันก็ไม่สวย ทีนี้ก็พอยอะ พอยพอยพอยนะ ตรวจสอบไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะ ลูกค้าจะรีบก็เรื่องของเขาเราก็ตรวจสอบ ตัดผมในเวลาเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงที่ตกลงกันไว้พอย หวีลงมาพอย พอย ตัดตัดตัดโอเคหวีลงมาดูตรวจแล้วตรวจอีก มีผมซ่อนไหมหน้าหูหลังหู พยายามหาเรื่องตัดเก็บให้ละให้ละเอียดอ่ะ มันถึงจะไปสู้คู่แข่งก็ได้ เปิดร้านซาลอนก็ต้องอะไร ตัดให้ได้ทรงนี้ทรงยอดนิยม ทรงทำมาหารับประทานเลยเนี่ยนะ สโตรกคัดนิดหน่อย ให้มันพิ้วหน่อยมีเส้นสั้นเส้นยาว นะทำเฉพาะหลังใบหูนะตรงนี้ จุดทุยกลางหัวไม่ต้องทำข้าม เดี๋ยวทุยหายอีกไปลงตัดมันไป คุณบังออนลพบุรี ช่วยหยิบกระจกให้หน่อย กระจก ด้านหลังลูกค้า เห็นความทุยไหม
อืม
ระดับกลางใบหูนะครับความยาว ผมจัดการออกให้หายเกลี้ยงไปเลย มันชอบกระดกชอบเป็ดๆดีนัก จัดการทิ้งไปเลยนะครับเป็นชื่อทรง
จ้ะ
short basic cut นะหรือว่าทรงทวิกกี้
จ้ะ
นะครับ เปิดหูครึ่งเดียว นะครับหน้าจะได้ไม่ยาวมาก นะหูจะได้ไม่ต้องกลาง นะครับ อันนี้คือ จำลองเหตุการณ์ว่าอยู่บ้านไม่ไม่ได้ได
จ้ะ
เป่าเป่าก็ออกจากบ้านได้เป็นทรง นะครับวันนี้เป๋ข้างไหนครับข้างนี้ป่ะครับ
ข้างซ้ายจ้ะ
ข้างนี้นะ
จ้ะ
ใส่โฟมได้ไหม หรือว่าไดธรรมชาติก็พอ
ได้ได้ธรรมชาติก็
ใส่แว็กนิดหน่อย
จ้ะ
โอเค ผมมันแห้งฉีดน้ำนิดนึง
ไม่ต้องตัดไม่ต้องใส่
ผมจะไดข้างหน้าก่อน
เออคือ อืม อืม
ได้ยกโคนขึ้นมา แล้วอย่าลืมที่จะย้ำโคนนะ ถ้าเราไม่ย้ำโคนน่ะ มันจะอยู่ไม่นาน มันจะยังไม่ยังไม่ได้ทันข้ามสะพานแขวนเลยล้มแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ได้ย้ำโคนก่อนยกโคนด้วย ร้อนแล้วก็เย็น ร้อนแล้วก็เย็น ย้ำโคน ได้ย้ำโคนย้ำโคน ได้ลงมาข้างหน้า ย้ำโคน อืม ด้านหลังก็เป่าๆ ให้ท้ายทอยมันแนบนะ แต่ย้ำโคน ย้ำโคนย้ำโคน ข้างหน้าชอบย้อยไหมครับกันแดดหน่อยไหมช่วงนี้แดดมันแรงหรือจะเสยไปหลังบ้านเลย
ไม่ค่ะเดี๋ยวเอาย้อยนะอ่ามา
เอากันเอาย้อยๆหน่อยนะ แล้วผมใส่แว็กนิดนึงนะจัดทรง
ได้ได้
วันนี้นะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ครับถ่ายวิดีโอ สอนตัดผมลง YouTube นะครับ ก็ขอให้คุณอะไรนะ
อืมนงรักค่ะ
คุณนงรักและครอบครัวมีความสุขความเจริญ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆ
สมพรปาก
นะครับสุขภาพหาซื้อไม่ได้
<laughs> อ่ะแต่แต่
อยากจะได้ก็ทำเอาเอง
แต่อายุยืนไม่อยากยืนมาก
เลยนะ
<laughs> อายุยืนไม่อยากยืนมาก
ทำไมเราจะรีบไปไหน
เอาเอาเอาให้แข็งแรงก็พอ
เอ้ยก็ต้องควบคู่กันไป นะแล้วก็ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็จองคิวเข้ามานะครับ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับคิวละหนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะครับไม่ได้ตัดฟรีนะอย่าโทรมา มีแต่คนโทรมาอยากจะตัดผมฟรี มีค่าใช้จ่ายนะ ช่างใหญ่ก็สอนเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทาน เป็นทานบารมีนะกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ ให้ความรู้ประชาชนแบบฟรีๆเลย ให้ทุกคนนะครับก้าวข้ามความยากจนนะ ให้ทุกคนมีอยู่มีกิน มีอาชีพนะมีช่องทางในการเรียนรู้ ออนไลน์นะครับ ไม่มีโอกาสได้มาเรียนกับช่างใหญ่ก็ดูเอาไปต่อยอดเอานะ อ่ะ มีขนอ่อนอยู่ตัดทิ้งหน่อยเนี่ย เนี่ยตัดทิ้ง ตัดทิ้งนะ แต่งเป็นรูปตัวยู
จอนไปที่
นี่ สวยงาม ให้ผมฉีดสเปรย์หน่อยไหม
ไม่ดีกว่า
หรือ ไม่ดีกว่า
จ้ะ
ด้านหลังครับหลังจากไดเสร็จแล้วผมไดไม่แน่นนะไดแค่ให้
ค่ะ
ให้รู้ว่ามันได้ทรงประมาณนี้นะครับ
จ้ะแค่นี้พอ
ถ้าอยากไดแน่นก็ต้องใส่มูสนะครับโฟม
ค่ะ
ไดดันโคนขึ้นฉีดสเปรย์ล็อกให้แน่นอยู่ถึงตีสอง
นะ
นะครับผมไดแบบให้มันเข้ารูปเข้าทรง
จ้ะ
ให้ลูกค้าเห็นทรงที่ชัดเจนก็พอ ไม่ต้องเน้นไดมากทีนี้เรามาถาม ความคิดเห็นนะครับจาก ผู้ติดตามเชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ ก่อนตัดหลังตัดเป็นไงบ้างครับให้เห็นด้วยสายตาของผู้ชาย ที่ผ่านโลกมาเยอะ
หลัง หลังตัดดีครับ
ก่อนตัดนี่รก
ก่อนก่อนตัดไทยลบ
ไม่มีทรงเลย
ไม่มีทรง
ลกๆ
ครับลบ
เป็นเป็ดถูกไหม
ใช่
ลกๆบินบิน
ครับ
ทีนี้พอตัดออกมาแล้วนี่ รูปทรงชัดเจนไหม
รูปทรงทุย
มีความทุย
ทุยแล้วก็ดูดี
แล้วก็ลงตัวไหม
ลงตัวครับ
ดูละมุนใช่ไหมดูไม่กระด้าง
ห้า
นะครับโดยเฉพาะจอนเนี่ยหวานไหมจอน
ห้าสวยเลย
หวานเจี๊ยบ
สวยเลยครับ
นะแล้วก็ เขารูปเขาทรงง่ายก่อนก่อนก่อนที่ช่างใหญ่จะไดช่างใหญ่ก็ให้เป่าแห้งใช่ไหมให้ดูแลง่ายดูแลด้วยตัวเองง่าย
ครับ
นะครับก็นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับวงการเสริมสวย barber นะท่านมาด้วยกันนะครับก็ให้ท่านวิจารณ์ทรงผมนะขอบคุณท่านมากครับครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนถ้าอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็ ช่างใหญ่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ปากซอย พหลนะครับโยธินห้าสิบสองนะครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทมใกล้โรงพยาบาลภูมิพล สน.บางเขนนะครับบิ๊กซี สะพานใหม่นะครับแล้วก็ ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะออกประตูสี่ เดินเข้าซอยมานิดนึงไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือหาไม่ยากนะครับ รถ บี ที เอส สายสีเขียวนะ วันนี้ขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย เฮงๆรวยๆสวัสดีบ๊ายบาย